แซวเมียหมากขี้หึงมาก ใกล้ถึงวันวิวาห์ที่ไทยแล้วสำหรับคู่บ่าวสาวป้ายแดง หมากปริญสุภารัตน์และคิมเบอร์ลี่แอนโวเทมัสหลังจากที่เพิ่งผ่านพ้นงานวิวาห์เมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมา กับบรรยากาศสุดโรแมนติก ดั่งนิยายที่วิลล่าโบโนมีอินเลคโคโมประเทศอิตาลี และกำลังจะมีงานแต่งอีกครั้งที่ไทย ในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ล่าสุดหมากคิม ได้ควงแขนกันไปฉลองปาร์ตี้วันคล้ายวันเกิดของนางเอกรุ่นพี่ ผู้จัดละครคนสนิท อย่างแอนทองประสม โดยปาร์ตี้นี้ยังมีอีกหลายๆคนมาร่วมด้วย อาทินัทมีเรีย แต้วณฐพร ติ๊กกัญญารัตน์ ซึ่งทั้งคิมและหมากรวมถึงพี่ๆในงาน ได้ร้องเพลงมอบให้แอน แต่ทว่าเจ้าของงานกลับอัดคลิปถ่ายเพียงแค่หมากปริญคนเดียว งานนี้ทำเอาสาวคิมเบอร์ลี่ ถึงกับขอวีนกลางวงฮาๆบอกว่า ร้องอยู่ห้าชีวิตชะนีถ่ายผู้ชายคนเดียว แหกปากร้องอยู่ตั้งนานไม่ถ่าย ก่อนที่ทางด้านของแอน จะโพสต์คลิปดังกล่าวลงสตอรี่อินสตาแกรมพร้อมกับเขียนแคปชั่นแนบแซวไว้ว่าเมียขี้หึงมาก